ค่อนเจออะไร
รูตูน
ไหนรูตุ่น
นี่
มันเป็นรูยังไงอะ
เป็นรูแบบนี้
ไหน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 มาดูซิรูตุ่นเนี่ย เราต้องใช้อะไรเราต้องใช้มดแดงหรือเปล่า
ใช่มดแดง
ใช้มดแดงหรือเปล่าพ่อใช้มดแดง ขุดขุดขุดให้ล่อมันหรือเปล่า
นี่ไงผมก็เจอ
วันนี้ไมคอนจะมาพาเพื่อนๆมาผจญภัยที่คอกวัวของเราใช่ไหม
นี่พ่อผมก็เจอ
นี่มันกำลังกินหญ้าเลย
ตรงนี้ผมก็เจอสามรูเลยค่ะ
ไหนไหนรูตุ่นเป็นตัวยังไง
นี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเป็นรูแบบนี้รูแบบนี้นี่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 
อย่านะแม่อย่าไปทำ
เนาะเดี๋ยวให้พ่อให้พ่อเอามดแดงมาใส่ให้ดูสิ
ต้นไงพ่อ
ฮะ ไปดูทางนู้นก่อนไปดูทางนู้นก่อนเร็วๆตามพ่อไปเลย
ตามตูดตามก้นเลย
เดี๋ยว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 ต้องเอามดแดงมาหรือเปล่า
ไงตัวหนู นั่นไงพ่ออยู่อีกเรื่องหนึ่ง
ที่คอกวัวของเรามันมีรูตุ่นด้วยเราต้อง
ทำไมมันมีรู
เราต้องเอามดแดงมาล่อมันออกนะมันถึงจะออกเข้าใจไหม ใช่ไหมค่อน
ไข่
เนี่ย ไหนไหน
ไหนไหน
รูตรงนู้นเยอะมากเลย
ตรงนี้ก็เยอะตัวรูตรงนี้ก็เยอะนี่พ่อเจอช่องรู
นี่ไงนี่ไงนี่ไงรูแบบเนี้ยค่อน ค่อนค่อนดูเนี่ยพ่อเอามดแดงใส่แล้ว นี่แบบเนี้ยแบบเนี้ย เอามดแดงใส่แบบเนี้ยเนี่ยตุ่นมันก็จะกัดตูดมดแดงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยตุ่นขยับแล้ว
มันกัดแล้วมันกัดแล้วมันกัดแล้ว
ตุ่นขยับ ใช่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 
ใช่ใช่แล้ว
เนี่ยมันขยับมันจะกัดแล้วเห็นไหม
แม่
ไหนไหน
แม่มันกัด
มันกัดหรือยังมันกัดหรือยังค่อนไหนดูสิ
มันกัดแล้ว
นี่ไงนี่ไง
นี่ไง
นี่ไงวิธีเอาตุ่นไม่ตุ่นเป็นตัวยังไงให้พ่อจับขึ้นมาให้ดูใส่มือค่อนมาให้เพื่อนๆดูนะ
นี่ไงพ่อตรงนี้
เออ
ตัวนี้มันยังอยู่เล็กอยู่
ใส่มือค่อนมาให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆเขาอยากเห็นตุ่นน่ะเห็นไหม
นะ
ได้ไหมพ่อ
ได้ไหมพ่อ
ได้ไหมได้ไหม
ได้เจอแล้ว
อ้าว แม่วัวก็
ได้เจอ
ไหนไหนมาดูสิไหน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 
เอามาให้กัน
นี่ไงเป็นตัวแบบนี้เอาใส่มือค่อนสิ
ตัวเล็ก
อึ๊บอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนโอ้โหค่อนจับได้มันเป็นตัวเล็กๆเนี่ยเห็นไหมตุ่นใครเคยจับตุ่นบ้างเนี่ยไม่ค่อนจับตุ่นนะ
ไม่เคยจับตุน
ระวังมันหล่นนะระวังมันหล่นนะไหนหันหันมาให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็วๆค่อนมันเป็นตัวยังไง
ไง
ไหน
ทำไมตุ่นมันไม่มีจมูก
มันมีฟันเล็กๆไงนี่ไงฟันเล็กๆแบบนี้เอาใส่มือค่อนดิแบมออกมาแบมือออกมา นี่ไงแบบเนี้ย
แม่ ผมจะจับมันเล่น
จะได้กี่ตัวแล้ว
เดี๋ยวผมขอปามันก่อน
เป่าฝุ่นเหรออ่าวัวก็มาให้กำลังใจค่อนเห็นไหมแม่วัว เนี่ย ลูกวัวกำลังกินหญ้าอร่อยเลย ไหนไหนไหนมาดูสิ เนี่ยได้ไหม วันนี้ไมคอนพามาผจญภัยที่คอกวัวค่อนใช่ไหม
นี่ไง
วันนี้เรามาจับตุ่นกันโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่มากค่อน
ไหนป้าตัวใหญ่ไหมป้า
เอาใส่ฝ่ามือข้อนี้
ไหนไหนไหน
ใส่ฝ่ามือข้อนี้
อืม
ไม่ไม่ใช่
ไหนอย่าเอ้าหล่นแล้วไงไม่เห็นเลย โอ้โหตัวนี้ใหญ่มากค่อนทำหล่นเองนะ อ่าค่อนเป็นคนทำหล่นนะ
แม่นี่ไงพ่อ
ไหนมันอยู่ตรงไหน อีกรูนึงเหรอ
แล้วมดแดงล่ะ
ฮึฮึฮึ อ้าวเป็นตัวยังไง
เป็นตัวยังไง ตัวใหญ่ไหมพ่อ
โหใหญ่มากเลย ค่อนก็จะบีบมันแรงดิเดี๋ยวมันก็หล่นมือหล่นจากมือค่อนอีกหรอก
ใหญ่
ฮะเดี๋ยวมันก็หล่นจากมือค่อนอีกหรอก
พ่อไปหารูตรงนั้นอีกสิ
ใส่ฝ่ามือนะ เอ้ย เออ
หารูไหนรูไหนตรงไหนตรงไหน
แม่มันใส่มือแม่แม่ไม่ต้องกลัว
พามาดูสิ ไม่เอาไม่เอากลัวไม่เอากลัว
พ่อ
นี่ตรงเนี้ยมันจะเป็นรูแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยรูแบบเนี้ย
แม่ ไม่ต้องกลัวมันไม่กัดมันไม่กัดเองใช่ไหมพ่อ
เนี่ยรูแบบเนี้ย เยอะๆเลย มันจะเป็นรูแบบนั้นใช่นี่ในมือค่อนนี่ ไหนมาดูสิเอาใส่มือสิ
ตุ่นเหรอ
เออแบะออกมา ไหนอะ
นี่ไงแม่
โอเค โอ้โห
แม่ทำหนูเกิด
แล้วเราจะไปทำอะไรเนี่ยตุ่นเนี่ยไปทอดกินได้ไหม
บ้านหนูจะเอาตุ่นไปทอดกิน
ทอดกินได้ไหมล่ะ
ได้สิ
ได้เหรอ
ใช่ หนูจะเอาไปทอดกิน
โอ้โห วันนี้เรามาจับตุ่นกัน
ยังเล็กอยู่
มันยังเล็กอยู่เลี้ยงมันไปก่อนโอเคไหม
โอเค
โอเคเหรอ
ให้แม่ดูคอมันดิ
เอาไหน โอ้โห ในมือค่อนเหรอ โอเควันหลังค่อยมาจับใหม่นะมันยังเล็กอยู่ใช่ไหม ใช่เนาะโอเคนะ
นี่ไงดูอยากจับอีก อ่ะมันหล่น